สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวเสาร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะคะ วันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ย ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีน อยู่ที่ราศีมีนเนี่ยจนถึงที่ 23 สิงหาคม ทีเนี้ย ดาวเสาร์ของชาวราศีพิจิกเป็นเรื่องอะไร ดาวเสาร์ของชาวราศีพิจิกเป็นเรื่องของ สาชะไปอยู่ในเรือนปุตตะ ทีเนี้ยปุตตะเนี่ยมันก็มองได้หลากหลายนะ บุตรบริวารคุณหรือคนที่อยู่ในความดูแลของคุณเองเนี่ยอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้ค่ะเนี่ยก็คือเป็นบริวารคุณเองกัน หรือโปรเจกต์ต่างๆ การเดินทางระยะสั้นๆก็ได้ สาชะเองเนี่ยมันก็มีความหมาย เพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณสังคมรอบตัวคุณเองการติดต่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์การคอมเมนต์ต่างๆก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องของการในเรื่อง การเดินทาง การ connection การติดต่อประสานงาน ประชาชนมหาชนลูกค้า แล้วก็เป็นเรื่องของ ในเรื่องของการสังสรรค์ก็ได้ ทีนี้สาชะไปอยู่ในปุตตะเนี่ย แล้วเขาได้ตำแหน่ง เป็นพินทุบาทด้วยนะ ดาวเสาร์อ่ะพอย้ายไปปุ๊บเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือเขาเรียกว่าอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องอะไรล่ะ เกี่ยวกับบุตรบริวารคุณเอง การเดินทางก็ได้ แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกเกี่ยวในเรื่องของ โปรเจกต์ต่างๆคุณก็ได้ที่คุณทำ ทีนี้ถ้าเรายกตัวอย่างเช่น ถ้าในพื้นเดิมนะ ดวงคนน่ะที่ ในพื้นเดิมคุณน่ะ ดาวเสาร์คุณ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือนี่เกษตรดีนะถือความมั่นคงเกษตรดี รอบอายุคุณ ดาวเสาร์คุณก็ดีอีก เป็นสีสีนี่คือสิ่งดีๆนะคะ รายได้ก็ได้มีความสุขก็ได้ แต่จรน่ะเป็นพินทุบาทนะก็มองว่า มันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็อาจจะมีส่วนเสียอยู่บ้าง ที่อาจจะมีความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับบุตรบริวารคุณเองอะนะ ก็ถ้ายกตัวอย่างเช่น สมมติ ลูกเราน่ะ มีการเป็นนักกีฬาไปแข่งขันฟุตบอลอะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าไปแข่งขันได้รางวัลมาก็จริง แต่อาจจะมีการเจ็บตัวเกิดขึ้นได้ คืออะไรอะ หกล้มอย่างเงี้ย เราจะมีความกังวลกับเฮ้ยลูกเราเป็นอะไรไหม แล้วคนอื่นเขาก็ชื่นชมอย่างผู้ชมอ่ะ คนที่ไปนั่งดูพวกแฟนบอลไปนั่งดูเขาก็ชื่นชมว่าลูกคุณเล่นเก่ง แต่มันอาจจะมีการที่ว่ามีกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นคือลักษณะที่ว่าอาจจะ บางคนอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้นะ หรืออาจจะมีการ หกล้มเงี้ย มันก็ต้องดูว่าสถานการณ์ของแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไร แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะนะคิดว่า มันอาจจะ ถ้ามีปัญหาเรื่องสมมติทะเลาะมันก็อาจจะมีการห้ามกันได้ทำอะไรได้มันก็ปัญหาตรงนั้นมันคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันใช่ไหมคือมันก็ต้องดูว่าสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะบริบทแล้วมันเป็นเรื่องอะไรเหมือนกันนะ อันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ทีนี้ถ้าในพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวเสาร์เป็นประเกษตรประเกษตรคือดาวเสาร์แสดงว่าไม่สมบูรณ์ละมันต้องมีอะไรนะมีอะไรติดนิดๆหน่อยละ แล้วก็รอบอายุคุณเองอะ ดาวเสาร์คุณเป็นการีการีก็อาจจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ได้รวมถึงในเรื่องของสิ่งที่เป็นปัญหาบ้างนิดๆหน่อยเป็นปัญหาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ต่างๆที่มันอาจจะทำให้ติดขัดแม้กระทั่งเรื่องสิ่งที่เราทำอะไรบางทีมันอาจจะมีการล่าช้าเกิดขึ้นได้ไม่เป็นไปตาม กำหนดนัดหมาย ทีนี้ดาวเสาร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะมาอยู่ในปุตตะ นะก็มองเห็นว่าบางที ถ้าเป็นบุตรบริวารเรา อย่างเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเช่นการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ย ลูกเราไปแข่งขันกีฬาฟุตบอล แล้ว ดาวเสาร์จรเป็นพิณทุบาทเนี่ยเราอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายของลูกเราไหม ลูกเราอาจจะมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นไหมเฮ้ยเดี๋ยวลูกเราเล่นกีฬาเนี่ย กลัวว่าโรคประจำตัวของลูกเราเนี่ยจะเกิดขึ้น พูดง่ายๆนะว่าถ้ามันมีการเกิดขึ้นในเรื่องของสุขภาพของลูกคุณเองเนี่ยนะก็หมายว่ามันอาจจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างเนี่ย มันก็ต้องดูที่ว่าสถานการณ์ของแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไรอย่างเช่นสมมุติลูกคุณเป็นโรคมีโรคประจำตัวหรือว่ามีการเจ็บการซ้อมกันซ้อมอยู่แล้วเนี่ย เรียกว่า เตะฟุตบอลแล้วลูกคุณซ้อมมันอาจจะมีการเจ็บแต่ลูกคุณเป็นตัวจริงอย่างเงี้ยลูกคุณก็ต้องลงไปอาจจะลงไปสัก15นาทีเงี้ยอาจจะมีการเก็บตัวขึ้นมาก็ได้ค่ะมันเป็นลักษณะนี้เหมือนกันแต่นั้นว่าทุกอย่างอยู่ที่สถานการณ์ณเวลานั้นของแต่ละคนนะคะคุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันเนาะเพราะนั้นไม่รู้ว่าบุตรบริวารคุณน่ะ อายุรุ่นราวคราวไหนและทำอาชีพอะไรกันเพียงแต่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังเท่านั้นว่าในพื้นเดิมดีหรือพื้นเดิมไม่ดีเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแค่นี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ